พระพุทธมงคลคาถา หรือคำนมัสการบูชาพระอรหันต์แปดทิศ นอกจากพระคาถาชินบัญชรอันลือชื่อของท่านแล้ว พุทธมงคลคาถาถือเป็นอีกหนึ่งบทคาถาของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์ ที่ถือว่ามีอิทธิฤทธิ์ด้านลาภผลและมงคลทั้งปวง เพราะคำว่าพุทธมงคลคาถานี้คือการนมัสการบูชาพระอรหันต์แปดทิศ ซึ่งล้วนแต่เป็นพระมหาเถระที่ยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น สัมพุทโธ ทิปะตัง เสตะโถ นิสินโน เจวะมัชชิเม โกณทัญโย ปุพพภาเค จะอาเคเนเย จะกัสสโป สารีปุตโต จะทักขิเน หรติเย อุปาลีจะ ปัจฉิเมปิ จะอานันโท พายัพเพ จะความปติ โมคคลาโน จะอุตเร อิสาเนปิ จะราหุโล อิเมโข มังคลาพุทธา สัพเพ อิทะ ปฏิทิตา วันทิตา เตจะอัมเหหิ สักกาเรหิ จะปูชิตา เอเตสัง อานุภาเวนะ สัพพโสถี ภวันตุโน อิเจวมัจจัน ตนะมัสสะเนยัง นะมัสสะมาโน ระตะนัตตยัง ปุญญาภิสันทัง วิปุลัง อลัตถัง ตัสสานุภาเวนะ หาตันตะรายโย ทิศบุรพา พระอรหันต์ประจำทิศ ได้แก่พระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นพระสงฆ์ผู้สำเร็จพระอรหันต์องค์แรก ถ้าท่านใดอยากเป็นผู้ชนะก่อนใคร โบราณถือว่าต้องบูชาพระจันทร์ก่อน เพื่อเสริมส่งให้มีเมตตามหานิยม ให้มีความสำเร็จก่อนผู้ใด ตามคติของพระพุทธศาสนา จัดให้พระพุทธรูปปางห้ามญาติ เป็นพระประจำวันจันทร์ พระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ ยกพระหัตถ์ขวาแบอยู่ระดับหน้าอก พระหัตถ์ซ้ายห้อยอยู่ข้างตัว หรือพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทร ยกพระหัตถ์ทั้งสองแบอยู่ระดับอก แล้วได้จัดให้พระปริตรบทยันทุนเป็นคาถาสวดสำหรับวันจันทร์ โดยสวดสิบห้าจบ เพื่อช่วยให้เกิดโชคลาภ คุ้มภัยอันตรายได้ และจะมีความเจริญ ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง และยังจัดให้พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทกระทู้เจ็ดแบบ สำหรับสวดภาวนาประจำวันจันทร์ คือคาถาอิระชคตะระสา ทิศอาคเนย์ พระอรหันต์ประจำทิศ ได้แก่พระมหากัสสปะ เป็นพระสาวกที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นเลิศกว่าพระอื่น ถือธุดงควัตร เป็นพระสงฆ์ที่มีร่างกายเสมอเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีร่างกายใหญ่โตมาก พระองค์จึงได้ประทานผ้าสังฆาติให้กับพระมหากัสสปะ ถ้าท่านใดอยากได้ความเป็นใหญ่ มีผู้คนยอมรับนับหน้าถือตา ก็ควรบูชาพระอังคาร ซึ่งอยู่ประจำทิศอาคเนย์ ตามคติทางพระพุทธศาสนา จัดให้พระพุทธรูปปางไสยญาติ หรือพระนอน เป็นพระประจำวันอังคาร และพระปริตรบทขัดกรณียเมตตาสูตร เป็นคาถาสวดสำหรับพระอังคาร โดยสวดแปดจบ บูชาพระปางไสยญาติ เพื่อช่วยให้เกิดโชคลาภ และคุ้มภัยอันตรายได้ และจะมีความสุขสวัสดีตลอดกาลนาน และยังจัดให้พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทเรียกฝนเสน่หา เป็นคาถาภาวนาประจำพระอังคาร คือคาถา ติหังจะโตโรทินัง ทิศทักษิณ พระอรหันต์ประจำทิศ ได้แก่พระสารีบุตร ซึ่งเป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศทางปัญญา แม้กำเม็ดทรายหนึ่งกำมือก็สามารถนับได้ ถ้าผู้ใดอยากมีปัญญาเฉลียวฉลาด มีวาจาอ่อนหวานไพเราะ บริสุทธิ์ ก็ให้บูชาพระพุทธ ซึ่งชุบมาจากคชสาร ตามคติทางพระพุทธศาสนา จัดให้พระพุทธรูปปางอุ้มบาท เป็นพระประจำวันพุธกลางวัน และจัดให้สวดบทขัดพระปริตรบทสัพพาสี เป็นคาถาสวดประจำสำหรับวันพุธ โดยสวดสิบเจ็ดจบ เพื่อบูชาพระปางอุ้มบาท เพื่อช่วยให้เกิดโชคลาภ คุ้มภัยอันตรายได้ และจะมีความสุขสวัสดียิ่งยิ่งขึ้นไป และยังจัดให้พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทนารายณ์เกลื่อนสมุทร เป็นคาถาประจำวันพุธด้วย ปิสัมระโล ปุสัตพุทธ ทิศหรดี พระอรหันต์ประจำทิศคือพระอุบาลี ซึ่งเป็นเอตทัคคะในด้านการทรงพระวินัย เปรียบอยู่ในกฎระเบียบ ซึ่งถ้าผู้ใดต้องการให้บุตรหลานอยู่ในระเบียบวินัย ไม่หลงมัวเมาในอบายมุข ก็ควรบูชาพระเสาร์ ตามคติของพระพุทธศาสนา จัดให้พระพุทธรูปนั่งปางนาคปรก และจัดคาถายะโตหัง เป็นคาถาบทสวดสำหรับพระเสาร์ โดยสวดสิบจบตามกำลังวัน บูชาพระนาคปรก เพื่อจะได้ช่วยคุ้มกันอันตรายต่างๆ ช่วยให้เกิดโชคลาภ จะมีความสุขความเจริญ และเกิดความสวัสดี มีมงคลตลอดกาลนาน และยังให้บทสวดพระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทนารายณ์คลายจักร เป็นคาถาประจำพระเสาร์อีกด้วย คือ โสมานะกะริถาโท ทิศปัจจิม พระอรหันต์ประจำทิศ คือพระอานนท์ ซึ่งเป็นพุทธอุปถาก เลขาส่วนตัวของพระพุทธเจ้า ดูแลทุกอย่างตั้งแต่ก่อนตื่นนอนและหลังจำวัด แม้ว่าพระพุทธองค์ไปแสดงธรรมเทศนาที่ใด ถ้าพระอานนท์ไม่ได้ไป จะต้องกลับมาแสดงธรรมให้พระอานนท์ได้ฟังโดยเฉพาะอีกครั้ง ผู้ใดอยากให้บุตรหลานฉลาดรอบรู้ หูตากว้างไกล ก็ควรบูชาพระพฤหัส พระพฤหัสชุบมาจากฤาษีสิบเก้าตน ซึ่งมีความฉลาดหลักแหลม ปัญญาดี รอบรู้ ตามคติของพระพุทธศาสนา จัดให้พระพุทธรูปปางสมาธิ เป็นพระพุทธรูปประจำวันพฤหัส และจัดให้สวดคาถาบทขัดพระปริตรบทปุเรตัมโพ โดยสวดสิบเก้าจบ ตามกำลังวัน บูชาพระปางสมาธิ เพื่อจะช่วยคุ้มครองอันตรายต่างๆ และช่วยให้เกิดโชคลาภด้วย มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และยังให้สวดพระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทนารายณ์ขว้างจักร ตรึงไตรภพ เป็นคาถาประจำพฤหัสบดีด้วย คือ พระสัมสัมวิสะเทพะ ทิศพายัพ พระอรหันต์ประจำทิศ คือพระควมปติ หรือพระศิวลี ซึ่งเป็นเอตทัคคะ เลิศกว่าพระภิกษุทั้งหลายในเรื่องโชคลาภ ซึ่งตรงกับนพเคราะห์คือ พระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวง มีอำนาจบารมีเป็นที่เกรงกลัว ผู้ใดอยากให้บุตรหลานมีโชคลาภบารมี ต้องบูชาพระราหู ให้คอยปกปักรักษา ตามคติทางพระพุทธศาสนาได้จัดให้พระพุทธรูปปางป่าเลไล เป็นพระปางประจำราหู และกำหนดบทสวด บทกินนุ สันตะระมาโนวะ เป็นบทสวดประจำวันพุธกลางคืน ควรสวดสิบสองจบ ตามกำลังวัน เพื่อบูชาพระปางป่าเลไล เพื่อคุ้มภัยให้สิ่งร้ายกลายเป็นดี และจะมีความสุขสวัสดี และได้จัดพระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทนารายณ์พลิกแผ่นดิน เป็นคาถาประจำราหูคือ คะพุทธปันทูธรรมวคะ ทิศอุดร ตรงกับพระอรหันต์ประจำทิศ คือพระโมคคัลลา ซึ่งเป็นเอตทัคคะในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ตรงกับนพเคราะห์คือพระศุกร์ ผู้ใดอยากให้มีกิจการค้ารุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง พูดเป็นเงินเป็นทอง มีความสุขสบายในครอบครัว ก็ควรบูชาพระศุกร์ ตามคติทางพระพุทธศาสนา ได้จัดให้พระพุทธรูปยืนปางทรงรำพึง พระหัตถ์ทั้งสองวางทับกันที่หน้าอก เป็นพระประจำวันศุกร์ และได้จัดคาถาบทขัตถชักขสูตร เป็นบทสวดประจำพระศุกร์ โดยสวด ยี่สิบเอ็ด จบ ตามกำลังวัน เพื่อช่วยให้เกิดโชคลาภ คุ้มกันภัยอันตรายใดๆ จะมีความสุขสวัสดีตลอดกาลนาน และยังได้จัดพระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ เป็นพระคาถาประจำวันศุกร์คือ วาโทโนอะมะมะวา ทิศอีสาน ตรงกับพระอรหันต์คือพระราหุล ซึ่งเป็นเอตทัคคะในเรื่องของการศึกษา ใคร่ต่อการศึกษาเรียนรู้ ตรงกับนพเคราะห์คือพระอาทิตย์ ซึ่งชุบมาจากราชสีห์ ผู้ใดอยากให้บุตรหลานมีปัญญาเฉียบแหลม สติปัญญาเป็นเลิศ มีฤทธิ์ มียศ ชื่อเสียง ก็ควรบูชาพระอาทิตย์ และจัดให้พระปริตรบทโมระปริตร เป็นคาถาสวดประจำสำหรับพระอาทิตย์ ควรสวดหกจบ ตามกำลังวัน เพื่อให้เกิดโชคลาภ คุ้มภัยอันตราย จะมีความเจริญรุ่งเรือง และความสุขสวัสดีตลอดกาล และยังได้จัดพระคาถาอิติปิโสแปดทิศ บทนารายณ์แปลงรูป เป็นคาถาภาวนาสำหรับพระอาทิตย์ด้วย คือ อวิสุนุสสานุติ